ฮายอาภาพรควงซินแสเป็นหนึ่งเล่าโดนวิญญาณตามจนต้องด่าไล่เผยเจอปาฏิหาริย์องค์พญานาค นับเป็นคู่ซี้สายมูที่สนิทกันมานานกว่า 10 ปีสำหรับนักร้องชื่อดังฮายอาภาพรและซินแสเป็นหนึ่งที่ได้ควงคู่กันออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ถึงนาทีเฉียดตายตอนไปออกทริปมาลดีฟ และเหตุการณ์ขนหัวลุกถ่ายภาพติดวิญญาณในบ้านที่ทำเอาหลอนไปตามๆกัน นอกจากนี้ยังเป็นคนบันเทิงกลุ่มแรกที่ไปสักการะองค์พญานาคที่ถ้ำนาคาพร้อมกับเจอกับปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝัน คู่ซี้กันมา10 กว่าปี ฮาย 11 แล้วเนอะ อาจารย์เป็นหนึ่ง จริงๆ10 กว่าปีแล้ว ซีมากจนบางคนคิดว่าเป็นสามีภรรยากัน อาจารย์เป็นหนึ่ง อันนี้เรื่องจริง เริ่มต้นไปสนิทกันได้ยังไง อาจารย์เป็นหนึ่ง วันนั้นไปร้านพี่ตีกระเทียมพี่ฮายเป็นสุดยอดของไอดอลเราวันนั้นไปกับพี่มาพี่มาบอกว่าวันนี้มีฮายมานะฉันดีใจมากก็เลยไปทานข้าว ฮายก็ไม่คิดว่าจะเจอเพราะแม่มานัดก็เห็นนั่งอยู่กับอาจารย์เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเราไม่ได้รู้จักอาจารย์นะ เจอกันครั้งแรกรู้สึกว่าอาจารย์คนนี้เห็นดาราไปหากันเยอะแต่เราไม่ใช่เป็นสายหมอดูแล้วจู่ๆอาจารย์ก็ทักทายกันปกติเรารู้แล้วว่าเป็นอาจารย์เป็นหนึ่ง อาจารย์เป็นหนึ่งวันนั้นที่เจอพี่ไฮวันแรกแกคงประมาณว่าใช่เหรอซินแสหัวล้านล้านพูดคะขาอ้วนอ้วนมีหนวดใช่เหรอ ไฮไม่ได้พูดแต่คิดในใจเฉยๆ อาจารย์เป็นหนึ่งคือเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้วต้องบอกแบบนี้จริงๆแล้วตลอด11 ปีเราอยากจะพูดคำนี้กับพี่ไฮก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ไฮก่อนนะคะคือในอดีตย้อนไป10 กว่าปีเราเจอเรื่องราวชีวิตเยอะมาก เราเองเคยอยากจะถ่ายรูปกับดาราคนมีชื่อเสียงแต่ย้อนกลับไปสมัยก่อนถ่ายไม่ได้มีหลายคนบอกว่าเป็นหนึ่งเธอฟังไว้นะ ไม่มีใครอยากจะคบเพื่อนที่เป็นหมอดูคนมีชื่อเสียงไม่อยากจะถ่ายรูปคู่บางคนถ่ายรูปก็บอกขออนุญาตไม่ลงนะคะเราก็ไม่ลงแม้กระทั่งเพื่อนเราก็ไม่อยากถ่ายรูปกับเราจนเจอพี่ไฮพี่ไฮลงรูปในไอจีลงรูปในทุกสิ่ง โดยที่พี่ไฮไม่มีความรู้สึกว่ามองเราว่าเป็นหมอดูคือเราระวังตัวตลอดเวลาเราเจียมตัวตลอดเวลา ฮายอาจารย์เป็นคนที่คิดเยอะแล้วก็ให้เกียรติคนมากๆตั้งแต่วันนั้นที่ได้เจอกับอาจารย์แล้วทักมาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเล่าให้ใครฟังแล้วอาจารย์ทักวันแรกอาจารย์พูดหลายดอกมากที่โดน เราก็รู้สึกไม่ธรรมดาหลังจากวันนั้นมาอาจารย์ไม่พูดอะไรอีกเลยไม่ดูดวงให้ไม่ทักอะไรจนกว่าเราจะถามคนอื่นมาดาราหรือน้องๆรุ่นพี่เรามาให้เปลี่ยนลายเซ็นอาจารย์เปลี่ยนให้ทันทีทุกวันนี้ยังไม่ได้โดนเปลี่ยนลายเซ็นเลยนะ อยากรู้ว่าทักว่าอะไร ฮายเป็นเรื่องส่วนตัวที่บอกใครไม่ได้ อาจารย์เป็นหนึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่เราเห็นจากสิ่งที่เราดูโง่เฮงต่างๆแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ถ้าพูดขึ้นมามันเสี่ยงอยู่สองอย่างตัวแกเองจะมองเราในมุมไหน ฮายแต่อาจารย์พูดอยู่คำหนึ่งว่ามันจะมีคำว่างามไส้เขาเห็นในตัวเราภายใน3 เดือนนี้พี่ฮายต้องระวังนะเรื่องในบ้านสักอย่างหนึ่งมันจะมีคำว่างามไส้ขึ้นมา แม่นขนาดไหน ฮายเรียกว่างามไส้จริงๆไม่ธรรมดาจนไปนอนบ้านอาจารย์ไปแก้เคล็ดกันนิดๆหน่อยๆ อาจารย์เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็ไปนอนบ้านอยู่ครึ่งเดือน อาจารย์เป็นหนึ่งเรื่องของเรื่องตอนนั้นพี่ฮายน่าจะทำบ้านด้วยแล้วก็มีงานที่อยู่ใกล้ในย่านนั้นก็เลยบอกพี่ฮายแทนที่พี่จะเช่าก็มาอยู่กับเราซะเลย แล้วทำไมหลังจากนั้นไม่ทักอะไรพี่ฮายอีกเลยหลังจากทักชุดใหญ่ที่เจอกันวันแรก อาจารย์เป็นหนึ่งเอาจริงๆนะให้ทุกคนสังเกตดูทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันไม่เคยได้การทักทายจากดิฉันเลยเรารู้สึกว่าเราหาวิธีการแก้ดีกว่าพูดในเรื่องแก้ดีกว่าเราไม่อยากสร้างวจีกรรมให้คุณมีความรู้สึกว่าต้องเกิดความทุกข์แต่เรารู้หมด ใครจะเป็นยังไงรู้หมดแต่ของพี่ฮายมันมีลึกไปกว่านั้นพอฉันบอกแกไปแล้วถ้าเกิดแกไปเลยไม่กลับมาทำยังไงล่ะแกไปเลยเหมือนใครหลายคนฉันก็น้อยใจนะพอเขาประสบความสำเร็จเขาก็ลืมฉันเลย ลายเซ็นก็ไม่ดูให้ดวงก็ไม่ดูให้แต่พาไปทำบุญ ฮายพาไปทำบุญทุกที่ อาจารย์เป็นหนึ่งคือลากไปทุกที่ค่ะซัวเถาลาวเมียนมาฮ่องกงภูฏาน ฮายแล้วก็มีไปมาลดีฟด้วยกัน3 ครั้งเขาไปกันเป็นคู่เราอะเป็นขี้อันนี้ไปเที่ยวไปล้างสมองไปดำน้ำ เห็นบอกเฉียดตายกันที่นี่แหละ อาจารย์เป็นหนึ่งต้องอธิบายแบบนี้ด้วยตัวดิฉันเองเป็นคนไม่ชอบน้ำเพราะมีความรู้สึกว่าน้ำเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ที่ไปเอาใจทุกๆคนที่เขาอยากไป แล้ววันนั้นจะมีโปรแกรมล่องเรือไปกลางทะเลเพื่อไปดำน้ำฉันตัดสินใจฉันไม่ไปฉันจะนอนโรงแรมอย่างเดียวใครอย่ามายุ่งกับดิฉัน ฮายพี่ก็เลยบอกว่าอาจารย์เป็นหัวเรือใหญ่นะแล้วอาจารย์ก็ตัวใหญ่ด้วยแล้วถ้าอาจารย์ไม่ลงแล้วทุกคนจะยังไงมันก็จะรู้สึกว่าไม่สนุก อาจารย์เป็นหนึ่งพี่ฮายก็มากล่อมไปก็เพื่อพี่ฮายฉันก็เลยบอกทุกคนห้ามมาบังคับฉันเป็นคนไม่ชอบใครมาบังคับเด็ดขาดฉันอยู่บนเรือคนเดียวทุกคนก็ลงน้ำกันไปสักพักหนึ่งพี่ฮายกวักมือเรียกแล้วฉันก็ยืนมองว่าพี่ฮายเรียก ฉันก็ไม่เอาฉันไม่กล้าว่ายน้ำแต่เอาไงดีพี่ฮายเรียกใส่ชุดชูชีพเลยเดี๋ยวฉันไปนะเขาก็กวักมือเรียกหลายรอบเลยมันไกลมากฉันก็ว่าสัก20 นาทีเพราะมันไกลจริงพอกระโดดน้ำปุ๊บไม่เกิน10 วินาทีถึงมันเร็วมาก ฉันบอกพี่ฮายฉันเก่งมากฉันแป๊บเดียวเองพี่ฮายบอกว่าเก่งอะไรนี่เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังจะตาย ฮายมันไปอย่างเดียวคลื่นมันแรงมากซึ่งเราอยู่ในทะเลเราไม่รู้หรอกว่าคลื่นมันแรงแค่ไหนเรารู้สึกว่าเราว่ายจะไปหามันถอยตลอดเพราะว่ามันเป็นลูกใหญ่บางทีมองไม่เห็นเรือพอคลื่นลงเราถึงจะเห็นเรือแล้วก็โบกมือบอกทุกคนว่าช่วยหน่อยฉันไปไม่ได้ อาจารย์เป็นหนึ่งกวักมือเรียกฉันทำไม ฮายไม่ได้กวักมือเรียกจะบอกว่าอาจารย์บอกทุกคนหน่อยว่าฉันไปไม่ได้ อาจารย์เป็นหนึ่งพอลงไปถึงปั๊บพี่ฮายบอกว่าอาจารย์เรื่องใหญ่เลยนะพอคลื่นมาทีก็ท่วมหัวเรานะ ฮายจริงๆแล้วอาจารย์ก็ตัวขนาดนี้ตอนนั้น200 โลไหม อาจารย์เป็นหนึ่งตอนนั้น160 โลพี่ฮายกับน้องอีกท่านบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์อยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่จะหิ้วปีกซ้ายแล้วอีกคนจะหิ้วปีกขวา เดิมทีจะเรียกเขาไปช่วยแล้วคนไปช่วยเป็นผู้ประสบภัย ฮายเป็นภาระที่สุดภาระเพื่อนมาก อาจารย์เป็นหนึ่งพี่ฮายบอกว่าอาจารย์ตีขาแรงแรงช่วยพี่เลยนะเดี๋ยวพี่จะดันตัวอาจารย์เราบอกได้ค่ะพี่แล้วฉันหันไปเห็นข้างหลังมันมีป้ายเขียนเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่าคุณอย่าเลยตรงนี้นะ ถ้าเลยตรงนี้คือทะเลใหญ่หายไปเลยนะฉันพยายามจะถีบตัวเองจนฉันบอกพี่ฮายว่าพี่ฮายพี่ปล่อยน้องไว้ตรงนี้เถอะคือให้น้องตายซะตรงนี้เลยแล้วพี่ก็กลับมาไม่ไหวแล้วพี่ฮายบอกว่าตื่นอาจารย์ไปลุยก็พยายามกรีดร้อง ฮายประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนขึ้นเรือแล้วรู้ว่าเราสามคนที่มันไปอยู่ตรงโน้นพอเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราก็ปล่อยแล้วแต่คนที่พาไปเขารู้ว่าตรงนั้นมันคือเขตอันตรายเขาก็เอาเรือไปรับเราเรานึกว่าเราต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ วินาทีนั้นที่อาจารย์รู้สึกว่าไม่เอาละยอมตายอยู่ที่นี่มันเป็นยังไง อาจารย์เป็นหนึ่ง ประเด็นคือน้ำเวลามันสูงขึ้นเราต้องถีบตัวเลยน้ำแต่น้ำมันท่วมจมูกไป 4-5 รอบจนฉันรู้สึกว่ากูไม่รอดแล้วแล้วรู้สึกว่ากูไม่ไหวแล้ว พี่ฮายบอกว่าต้องสู้นะอีกคนก็บอกว่าอาจารย์ต้องสู้นะฉันบอกว่าฉันไม่รอดแล้วเพราะว่า160 กิโลในยุคนั้นระบบหัวใจระบบใดๆก็ตามมันเริ่มไม่รอดฉันเริ่มรู้สึกเพลียง่วงนอน ฮายคนน้ำหนักเยอะมันก็มีปัญหาเรื่องความดันก็บอกอาจารย์ตั้งสติดีๆนะไม่ทิ้งหรอกเราไม่ทิ้งกันเดี๋ยวเรือเขาเห็นเขาก็มารับเองให้กำลังใจตลอดตั้งแต่วันนั้นอาจารย์ก็กลับมาออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง แกก็เลยหันมาดูแลตัวเอง